ในยามราตรีอันเงียบสงัด มีเสียงเล็กๆลอดออกมาจากหน้าต่างขมุกขมัว นั่นก็คือเสียงฝีเท้าของเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งที่กำลังหนีจากกระจก ใช่แล้วฟังไม่ผิด หนุ่มน้อยกำลังหนีจากกระจก หากทว่าทางเดินนั้นมีกระจกยาวตลอดทาง รอยยิ้มแสยะสว่างวาบขึ้นในกระจกทุกบาน เสมือนกำลังเป็นเงาตามตัวเด็กชายคนนั้น ทางเดียวที่จะรอดนั่นคือโรงยิม เด็กชายคิด โรงยิมอันมืดมิดเป็นเพียงแห่งเดียวในโรงเรียนที่เขานึกออกด้วยสติสัมปชัญญะที่เหลือน้อยเต็มที สิ้นสุดทางเดินข้างหน้าก็จะพ้นเขตอาคารหอพักซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับโรงยิม เพียงไม่กี่อึดใจมือสีดำสนิทก็พุ่งออกมาจากกระจกเฉียดแขนเด็กชายไปเพียงเสี้ยวเล็บ ตึกตัก ตึกตัก เสียงหัวใจที่เต้นแรงจนดังกลบความเงียบในยามราตรี เด็กน้อยเข้ามาหลบซ่อนตัวในโรงยิมอันเงียบสงัด มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหลังคาโรงลงมา เขาไปหลบอยู่หลังลูกกรงเก็บบอลเก่าๆ นั่นมันตัวอะไรกัน ทำไมถึงมาอยู่ในกระจกนั้นได้ มันคือผี วิญญาณ ปีศาจ หรือเหล่าสมุนของซาตาน นี่เขากำลังจะตายหรอ ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นกับเขา ไม่มีเวลาให้คิดมากนัก เมื่อเด็กชายแหงนหน้าขึ้นไปเพื่อมองพระจันทร์ที่ดูจะเป็นเพียงสิ่งเดียวที่อยู่เป็นเพื่อนเขาในราตรีอันน่าหวาดกลัวนี้ ทำไมพระจันทร์วันนี้ถึงยิ้มกลับมาให้เขาได้กันนะ ไม่ใช่เพียงแต่พระจันทร์จะยิ้มให้ แต่กลับแสยะยิ้มกว้างขึ้น กว้างขึ้น จนเด็กชายนึกขึ้นได้ว่าหลังคาของโรงยิมนั้นก็เป็นกระจกเพื่อให้แสงอันอบอุ่นในช่วงกลางวันส่องลงมาทั่วบริเวณ และที่ใดมีกระจกที่นั่นย่อมมีเจ้าปีศาจตนนี้ มือนับร้อยคว้าลงมาที่เด็กชายคนนั้น เราต้องหนีอีกครั้ง ตายไปเลยดีไหม แต่สัญชาตญาณกลับพาเขาวิ่งอีกครั้ง หากแต่หัวใจที่โรยราสวนทางกับร่างกายที่พยายามเอาชีวิตรอด แสงสว่างวาบออกมาจากมุมสุดของโรงยิม เชือกที่ถูกมัดเป็นบ่วงกลับมีแสงสว่างอันอบอุ่นออกมาจากบ่วงนั้น ความรู้สึกอันอบอุ่นนี้คงเป็นสิ่งสุดท้ายที่พอจะช่วยเขาจากคืนอันโหดร้ายนี้ หนุ่มน้อยจึงมุดเข้าไปในห่วง และเรื่องราวทั้งหมดจึงเริ่มต้นขึ้น